คันเว้าก็ยันคนได้ยิน จำต้องเตือนกินก่อนความเหงา บัดยามสิพอ คิดไว้ในใจยามคิดกับผัวอย่าเข้าไปต่อใหญ่แต่ขึ้นซื่อๆนั่นดอก บอกลาเสียงยานตีนต้นงิ้
ไปแล้วหากันนะ
ฝ่ายชายกำลังไปแล้วครับ
ว
เอาแล้ว
ถ้าหากวันใด เอาเอาสู่เขาที่ล่ะ ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็เสียว
อันนี้เป็นงานผ้าป่านะครับ
เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า
ผ้าป่า ไปชัยภูมินะครับ
ยินดีรับเอา
อยู่
ฝ่ายหญิงกับฝ่าย
ฮาเซวานะครับ
แม้นเจ้าเคย
ชายครับ ประจำโมชาบ
มีผั
อันนี้ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายนะครับ
ว
ประจำโมชาบนะครับ Hatzeva นะครับ
มาเด้อหาเครื่องหมอลำไฟยิง เชื่อเชื่อ
แต่ตัวแล้วเราตีเจ้าเด้น่ะ เอ้
เอาไฟใช่ไหม หาเครื่องไฟใช่สู้เขา
รู้ว่าตีกันง่ายๆอยู่
เอารู้กัน หลงหักเมียเขา คันเมากะยันคนใด จำต้อง เจ้าลุก บัดยาม เจ้าแม่ย่านยังเลย
ยืมเงิน ยืมเงินสิบบาทนั่นสิไปให้หางเครื่อง
คิดไว้ ในใจยามคิดกับผัวอย่าเข้าไปต่อ
เอาเบียร์ไป นักร้องยกไป
ได้แต่ ซื่อๆนั่นดอกบอกลาเสียงยานปีนต้นงิ้ว
หางเครื่องนี่ท้องเลยหางเครื่อง เต้นแห้งบ่ได้ แจ้งมานี่ยาก
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีรับเอาแม้นเจ้าเคยมีผัว ขอบคุณครับนะครับ
อ้าวสันติไปนั่งมุง
ขอบคุณหาเครื่องเด้อนะครับ โมมีผู้ใดสูนแล้วไหนทุกคน ครับโหลดทดสอบ
ไปไปที่ขาแล้ว
ครับคำนับไม่ห้ามเอาสุดยอดเลยครับ
ยาก
เอาไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้าได้ฮะ คำนับไม่ห้ามครับ
ไป ลุกไปดึงออกนี่ตนส่งวะ
ใจ ยังเพียงตา นั้นนาอายุเอาไว้ไหลสาวสองหน้าต ท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครอง
อันนี้ของมือกลองนะครับอย่าไปญาติด้วยครับเนี่ย
นะพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยนะ
ของมือกลองนะอย่าไปญาติ
จันละว่าฉันจริงใจ ไว้ละก็ดูว่าฝัน ไปละของไหลเหลือการไปหน้าฟันกูพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวสาวนักเรียนมอ แม่ห้างอย่างเจ้า กว่าสาวสาวนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้คิดต่อ จอฉันมันสาวแม่ห่างคนงามคำพ้องเคยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละคนแล้วนั้นเคยเคยแบวเคยแฟนก็พอว่าละเป็นราคาหักไม้หักใจไว้ก็บ่ฟัง เอามันเคย
เราลองไฟยิ่งสังเกตไว้ดิ อายุไม่ใช่ไฟเราลองไฟยิ่งนะครับนะ
ใจแค่เพียง
อ่าวันนี้เราไฟไฟมาสองละ
เราสวยสวยไม่ชมมาทุก
ไฟยิ่งอะไรนะไฟยิ่ง ยกเลิกไฟไฟ
จะบ่ได้หาคือพอ
เขาอะไรดีเดียวกันละบัดนี้เพลงมากกว่าบัดนี้
เลยนิยม นิยมนิยม
อ่ายัง ยัง อาจารย์ ยังเราลองไฟยิ่งเลยนะ เดี๋ยวเขาท่านนายกมือ
คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางรัก ดีดีเธอสมผักการทางนี้คือสิ่งที่ต้องการพ่อเคยขุดจอตัวไงมาได้คนก็ตามสร้างมันบ่พัง สร้างมันบ่ห่างยังก็พอได้น้องที่ร่วมชีวิตกับแม่ห้าง
หาสาวใดสาวโทรบ่ หาสาวบ่
ฮะ
หาสาวโทร
เงินเขาสิวนหาสาวตัว เจ้าไปฟังเอา ก็
โอ้โหใส่ไฟตายแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ยมึงสิด่ากูเนี่ย
เสียบอลบ่ไปเลยดิ
เก็บกัน
ที่เดียวนะผู้ด่าโอ้โห เมาเราขาวเราเรา
เมื่อดิเบรกสุดท้ายเราสิเมื่อเรา
เมื่อบ่ เดี๋ยวก่อนเลย เจ้าฮักอีหลีฮักอีเหลียดให้ข่อยนำเด้อ เออของเอกพลไหม เอกพลเอกพล
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นอันนี้นี่
เมื่อน
กินข้าวอิ่มแล้วมันจะหนีอย่างเดียวครับนี่
ไปไปแต่ยันรับผิดชอบว่าเป็นหยัง
ปากกายลี
ครับเขาเต็มถุงส่งเลยนั่น
คือว่าจังซั่น
กับเขามีบ่ยาก
อันนั้นเต็มถุงส่งเจ้า
เอาเพิ่มเป็นแหละฟังแล้วไม่สั่นตื่น
ปีกไก่เต็มสูงสูงมันอยู่ครับเนี่ยบักเสียสีเท่าๆอ่ะ
โอ้ย สร้างมาแท้
และเธอ ไป โอ้ย นะ
โอ้โหนักร้องครับ
ไป สบาย บาบา
คือบ่รับหัว
ไปเป็นเสียพันยา ผู้พันรวยกว่า ว่าคนรวยกันกา ถึงหักเธอ
รับรับ
อะ
เรารับตายังมารับตาบอดหัวเขา
ลูกข้อใส่ลูกข้อ
มันเป็นกรรม มาได้จังหัว ห่วมกันกับน้อง มาได้น้องใจเศร้า แต่กับเขา มา แต่เพียงเพื่อนแทนคุณ พ่อเมื่อนั้นให้เจ้า อย่าลืมเขาเก่าสกุล ถึงพี่ชาย มาบุญ มา มาบุญ บ่เคยคน บ่เสียใจ
เรารับ เรารับตาคือมารับตาบอดหัวเขา
ทาง ไป
ไอ้เจ้าไปแล้วบ่
ยัง ลำบาก
บ่ ไอ้มาหาเจ้า เต้
คนคือบ่มาหลายวะเนาะแต่ยัน คนคือบ่หลาย คนคือบ่หลาย คนคือบ่หลาย
มามา
เอาเราให้บ่ เราให้
เจ้าอย่าหันไปเด้นลบกับปากเจ้ายาก
ที่เด็ดครับที่เด็ดครับ เจ๊เย้ยแห่งงานเสวาครับ เอ้าโอ้สุดยอดครับเจ๊ จังสันนะแม่
เจ้าอย่าหันหลังเด็ดขาดเด้อลบ
เป็นยัง
มกหม่ำลุบเข้าปากยาก
อย่าลืมอย่าลืม
หมดตนหมดโตรีตนแต่ส่งกัน
ฮะ เดี๋ยว เท่เนี่ย ไปยันนี่ร้องเพลง
สดใส ชั่วกาลละนาน
น้องจ๋า อย่าจำอดีตอยากเก็บมาคิดถึง
เห็นบ่น้องโอ สาวโอ
ไปข้างหลังเจ้า
อ่า
ถ่ายรูปไปแล้ว
ฮะ
เออ
เอา เอาน้ำจีบเจ้าจีบแรงบ่ติดกันบ่ มันอยู่คนอยู่เด้จีบสาว
กำนันครับกำนันอยู่ข้างกำแพง กำนันอยู่ข้างกำแพง
เราให้คนดีนับจากวันนี้เราพี่น้องกันอย่าให้เขารู้เท่าทัน จบสัญญามีน้ำตาทำหน้าที่สาวให้เจ้าพระเขาสุขีนะสุขีทั้งน้ำตายอมตัดปัญหาไม่มา
อยากหัวหมกหม่ำนะ
จะตะวัน
บ่
จะตะวัน
นี่เด้อ เอาใจเย็นๆ เจ้าเฝ้าไปเสียอยู่เนี่ย มืออื่นไปสวยแต่ยันรับผิดชอบด้วย
ได้ได้อยู่ปะ
อันนั้นของข่อยยังไม่แย่ง
ใช่ละบ่าวยัน
เสียเต้ย หาก้อนเสียเต้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
เฝ้าแต่งหา เฝ้าป่าไม้ ที่สิขอ น้ำหา กว่านอนเคียงข้าง ใช้สิคอยดักลงเซล ตามใจเพิ่น ฟ้าให้แล้ว เดี๋ยวสองแก้วพ่อแม่นะ เฝ้าแต่งสาวเฝ้าหา เฝ้าป่าเพิ่นมาไว้ไว้
เจ้าเดียจังเป็นแท่งเจ้าลายนอนสบายแล้วตาสาลวง อย่ามองหัวใจ ฉันมี อาย โอ้ยเกือบรอด มาเด้อแป๊บเด้อหาแก้ เอามักสาวเถ่าจักบาท
ต้องมักสาวเฒ่านะครับเบ้ายัน
เชื่อเชื่อเชื่อ สาวทำไมกับมักเยอะ แต่ว่ามีเมียแล้วฮักไผบ่ได้ เชื่อ จะปาก เหลือใจแค้นหาแฟนบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนีคนฮักอยู่ใสเหงาใจเต็มทีหนาวมาปีนี้อยากสิมีคู่ใจ คอยฮักเจ้าอยู่แห่งคนใด คุณบ่ลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จนเหนือลดเมื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้มันเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแค้นใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาอายเพียงใจครับมักสาวเท่า ทางหรือหมายตัวไอ้จะไม่เอาคง คงสุดแสนแม้เพียงคู่เจ้า วาสนาน้ำพายเฮาไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าอก หา เชื่อเชื่อเชื่อ เอามันนี่หางเคียงขึ้นหน่อยเนี่ย
เอาตบมือสดๆมาแล้วไปห้าแปดห้าต่อยมาหา
มาได้พบผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสี่
ได้กินเบียร์ไหม
ไปเลียงเหตุ สำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดง
นึกว่าวันนี้ได้กินเบียร์
เสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสมีสี่สิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญพลาอายถือใจคักมักสาวเท่า ทางหรือหมายตัวไอ้จะไม่เอาคงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า วาสนาน้ำพายเฮาไว้มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าอกแต่ ตา มาสมัครครับมาสมัครนักร้องนะครับด้วยนะครับ นักร้องไฟยิงใส่นอนะครับ มาสมัครนักร้องเด้อนะครับ มาลำไฟใส่กลับบ้าน
เอาต่อยอดมา เอาเสื้อนะครับน้องน้องคนฟังต่อยอดนะครับน้องเสื้อเสื้อ โอเคครับโอเคครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยเอา
โอเคกลับบ้าน
ให้พี่น้องเต่า
โอเคครับวันนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
เอาพี่น้องต่อยอดเอา
เจอกัน
ขอเสียงตบมือ พยาบาลห้องนะครับ
แล้วก็คลิปหน้า
ครับเสื้อได้ เอา เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเอารอบเมื่อไปเผยเพื่อความไปใช่ไหม เอาครับ ทางหลวงขอบคุณหลายด้วยนะครับจะได้หลาย ดูดีเนี่ย ทำเมื่อเลยอ่า โอเคครับขอบคุณหลายๆเด้อเราคือเดินทาง
ครับผม
เจ้าภาพตะกี้อ่ะเปิดประปาเจ้าภาพประปาแล้วกันนะครับน้อง
ไปไปกลับบ้าน
โอเคครับช่วยเราไปช่วยต่อไป โอเค